สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนการสร้าง Flash Drive Boot สำหรับ Windows 11 เพื่อให้ Flash Drive ตัวนี้สามารถไปเสียบกับเครื่องอื่นและติดตั้ง Windows 11 ได้นะครับ ซึ่งวิธีการก็คือจะต้องหา Flash Drive มา 1 ตัว ซึ่ง Flash Drive ตัวอย่างดังต่อไปนี้ก็คือจะเป็น Flash Drive Windows 10 ก็คือจะเป็นตัวเก่า และไฟล์ที่ดาวน์โหลดแล้วก็จะอยู่ใน Drive D ก็คือ Windows 11 นามสกุล ISO ก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดก็ได้บอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ไปรับชมกันได้เลยจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการนำไฟล์ตัวนี้เข้ามาลงสู่ Flash Drive ตัวนี้แทนที่ Windows 10 ของเดิมนะครับ เราจะต้องไปหาโปรแกรมอีกหนึ่งตัว วิธีการก็คือเข้าเว็บไซต์ Google Chrome หรือ Microsoft Edge ก็ได้ พิมพ์คำว่า rufus.ie โปรแกรม Rufus ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมที่สร้างบูต Windows ไปยัง Flash Drive นะครับ ให้เลื่อนลงมา ให้ดูตรงบริเวณดาวน์โหลด กด Rufus ตัวใหญ่สุดนะครับ หน้าจอโฆษณาไม่ต้องสนใจกดกากบาทนะครับ จะมีไฟล์ดาวน์โหลดขึ้นมา ซึ่งอยู่ที่เดิมนะครับก็คือ This PC Download ก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นจะขึ้นคำว่า Do you want to allow check for application update ถ้าหากต้องการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้กด yes แต่ถ้าไม่ต้องการให้กด no ซึ่งในคลิปนี้จะทำการกด no นะครับ เพื่อต้องการใช้งานโปรแกรม Rufus ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นได้ชัดนะครับว่าจะมีแฟลชไดรฟ์เสียบอยู่ตัวเดียวก็คือ Win 10 ตัวดั้งเดิม ซึ่งเป็นไดรฟ์ F ให้เลือกไว้และกด select ขึ้นมา ให้ไปหาไฟล์ ISO Windows 11 ที่เซฟไว้ในไดรฟ์ D นะครับ เมื่อทำการกดเลือกแล้ว ตรง Partition Scheme จะมีเฉพาะ GPT เนื่องจากว่า Windows 11 นั้นรองรับเฉพาะ UEFI only เท่านั้นนะครับ ให้ทำการกด Start และกดโอเค จะสังเกตเห็นชัดเลยนะครับว่าแฟลชไดรฟ์ตอนนี้หายไปแล้วกำลังรอติดตั้งไฟล์ ISO Windows 11 ใหม่อยู่นะครับ และรอจนกว่ากระบวนการครบ 100% และให้ทำการลองติดตั้งลองบูตดูนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการติดตั้ง install.exe จะนานกว่าปกตินะครับ ให้ทำการรอสักครู่ไม่ต้องตกใจนะครับ เอาละครับ เมื่อทำการติดตั้ง Windows 11 ตัวติดตั้งบน Flash Drive เรียบร้อยแล้ว จะกลับมาขึ้นหน้า Ready เหมือนเดิม ให้ทำการกด Close ปิดโปรแกรมได้เลย และให้ Refresh อีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้จะสังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่า Flash Drive ตัวนี้เป็น Flash Drive ที่เป็น Windows 11 อย่างถาวรและพร้อมติดตั้งใช้งานอัปเกรดได้ทันทีนะครับ และจุดทดสอบต่อไปก็คือให้นำ Flash Drive ตัวนี้ Restart เครื่องและลองบูตดูว่าบูตเข้าได้ตามปกติหรือไม่ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ